ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ โจทย์ให้มาคือ This talk will present highly จุดๆ ideas about how to successfully invest in long-term bonds. โจทย์ที่เขาให้มานะคะก็ this talk นะคะ ปาฐกถาแปลว่าการพูดนะคะ หรือว่าในที่นี้ก็คือปาฐกถานะคะ ซึ่งปาฐกถาครั้งนี้เนี่ย will present highly นะคะ จะนำเสนอแนวคิดนะคะที่มันจุดๆๆอ่า ideas นะคะ คือแนวคิดนะคะ highly ในที่นี้ก็คือเป็นอย่างมากนะคะ เป็นอย่างยิ่ง About how to successfully invest invest ในที่นี้ก็คือลงทุนค่ะ successfully ก็ประสบความสำเร็จ in long term bonds นะคะ ในพันธบัตรระยะยาว ดังนั้นในโจทย์นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือหมายถึงว่าปาฐกถาครั้งนี้เนี่ยจะนำเสนอแนวคิดที่จุดๆๆเป็นอย่างมากที่จะช่วยให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในการลงทุนในพันธบัตรระยะยาว ทีนี้ถ้าเราดูจาก choice ที่เขาให้มานะคะ offensive inventive conclusive แล้วก็ decisive นะคะ จะสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยวัดความรู้ของเราด้านคำศัพท์ ทุกตัวเนี่ยจะลงด้วย suffix นะคะ ลงท้ายด้วย suffix ตัวเดียวกันเลยก็คือ suffix if นะคะ I V E ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเนี่ย offensive นะคะ มาจาก offense offense ที่มันจะแปลว่าใช้ความรุนแรงนะคะ แปลว่าการยั่วยุนะคะ การทำให้โมโห เพราะฉะนั้น offensive นี่มันก็คือแปลว่ายั่วยุให้โมโหได้นะคะ ข้อ B ค่ะ inventive มาจากคำว่า invent ที่มันแปลว่าประดิษฐ์คิดค้นนั่นเอง inventive ในที่นี้ก็คือเป็น adjective นะคะ แปลว่าแปลกใหม่ มันน่าสนใจคือมันเป็นการพัฒนาอะไรสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ก็คือมีความแปลกใหม่นะคะ มีความน่าสนใจนะคะ conclusive ค่ะ conclusive ก็คือเอ่อชัดเจนค่ะ ปราศจากข้อสงสัยค่ะ ส่วนข้อ D ค่ะ เป็น decisive นะคะ ก็คือเป็นการตัดสินใจนะคะ แบบไม่ลังเลเลย ถ้าเราจะคุ้นเคยกันบ่อยๆ ก็อาจจะเห็นคำว่า decision ที่เป็นแปลว่าการตัดสินใจนะคะ ทั้งหมดนี้ offensive inventive conclusive แล้วก็ decisive นะคะ ตัวนี้เนี่ยสี่ตัวนี้เป็น adjective หมดเลย ตำแหน่งที่อยู่ก็อยู่นำหน้าคำนามนะคะ ถูกต้องแล้วนะ ทีนี้ก็คือวัดความรู้ด้านคำศัพท์ของเรานะว่าตัวไหนเนี่ยเป็นคำตอบที่เหมาะสมกับบริบทนะคะ ซึ่งตัวเลือกที่เหมาะสมก็คือข้อ B ค่ะ inventive ก็คือมีความแปลกใหม่นะคะ ก็เขาจะแนะนำแนวทางใหม่ๆที่มันเหมือนสร้างขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมาใหม่ คิดค้นขึ้นมาใหม่ มีความแปลกใหม่ เป็นไอเดียที่ใหม่ๆนะคะ ในการที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนเนาะ จะเข้ากับบริบทที่สุดของข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ อันอื่นนี้ยังไม่ตรงเท่าไหร่ก็อันนี้นะคะ ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ข้อ B เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ